เต็มระบบทุกช่องจราจรครับ จุดตรวจบกจร กราบสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 เวลา 12 นาฬิกา 35 นาทีครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ เต็มระบบ บกจรครับ เป็นกวดขันวินัยจราจรเด้อวันนี้ ถนนผดุงกรุงเกษมนะครับ ตรงนี้ จากยศเสมานะครับ ไม่พร้อมอย่าหามา แยกกษัตริย์ศึกอยู่ด้านหลังนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่ครับ คนมาใช้บริการแน่นๆเลยนะครับ วันอาทิตย์อย่าคิดว่าตำรวจไม่มีนะครับนะ เขากวดขันทุก เวลานะครับ กลางคืนก็มีด่านเมากลางวันก็มีจุดตรวจนะครับ กวดขันวินัยจราจรผู้คนนี่แน่นๆเลยนะครับ ทุกคนเห็นไหม โอ้โหนะฮะ ดี ด้านหลังนะครับ ทุกคนจะเป็นทางโบเบนะครับมา ฝากพี่น้องแล้วกันนะครับ ต่อภาษีให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมา จุดนี้นะครับ จุดนี้ถือว่าบ่อยครั้งนะครับ เน้นๆรถยนต์ รถจักรยานยนต์เห็นก็เอานะครับนะ เก็บทุกรายละเอียด เป็นงานหน้าที่ของเขาอยู่แล้วนะครับ ทุกคนร่วมบอกต่อกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปลอดภัยนะครับ มา ชมการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็มาประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรบรรยากาศดีครับ วันนี้อากาศเย็น สบายนะครับ อยู่พื้นที่ปลอดภัย ไปชมกันนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ครับ คนมาใช้บริการค่อนข้างที่จะเยอะ แน่นๆนะครับ แน่นๆเลยแน่นๆเลย นี่ ส่วนมากคนโดนนะครับ คือเรื่องภาษีนี่น่าจะโดนกันเยอะนะเขาส่องดู รถที่ไม่ต่อไม่ชำระภาษีประจำปีอะไรประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะ แล้วก็รถป้ายแดงอาจจะใช้เกินไหม อันนี้จะเป็นป้ายแดงนะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนนะครับ ใครที่ชมป้อมประนอมแล้วเห็นคลิปมีประโยชน์ก็ช่วยกันนะครับ บอกต่อกันแล้วกัน